ส่งงานครับ Honda City GM6 นะครับ อันนี้จัด remap ครับ จูนน้ำมัน E20 จาก AF ส่วนผสมเหมือนเดิมนะครับ จูนสดไม่มีมั่ว ไม่มีมั่วจูนนะครับ คันนี้ จูนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดแอร์วิ่งปกติ นะครับ เครื่องเดิมกรองอากาศเดิม ล้อเดิมเดิมทุกอย่าง แต่คันนี้ เปลี่ยน header มานะครับ โอเค จับส่วนผสมเหมือนเดิม 14 6 14 7 ค่าเดินเบาเป็นเรื่องปกติครับ มา เราดูอัตราเร่งกัน 0 ถึง 100 ลองจับกับของ รถเดิมๆดูว่าได้ประมาณไหนนะครับ เปิดแอร์ปกตินะ โอเค ออกเกียร์ดีจอดออกปกติไป ลองดูครับ ว่าต่างจากรถ standard แบบไหน อัตราเร่งเป็นยังไง จูนกับผม P-Tuned สัมผัสได้จริงทุกอย่างครับ ไม่ได้หลอกแค่คันเร่งกดคันเร่งปุ๊บปื๊ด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 เลย แต่พอปลดจมแล้ววิ่งไม่ออกเหมือนเดิม นะฮะ จูนกับผม คันเร่งผมจูนให้หมดไฟผมจูนให้หมดเปิดรอบให้หมด เปิดให้ทุกอย่างอ่ะดูรอบกัน คันนี้เป็น City GM6 เป็นระบบเกียร์ CVT นะครับ เมื่อตัดโรงงานอยู่ที่ 4,000 รอบ อันนี้ที่ผมจูนไปให้ โอเค อ่ะ อันนี้จูนน้ำมัน E20 อ่ะ หลังการจูน นะครับ สมมติเข้ามาจูนเป็นน้ำมัน E20 อย่างเช่นคันนี้ อ่ะ เติมน้ำมัน 9195 E85 ได้หมด แต่จะวิ่งไม่ดีเท่า E20 ที่จูนไป นะครับ ถ้าให้ดี นะครับแนะนำเลยฟิก ยี่ห้อน้ำมันด้วยจะดี แล้วก็ใช้แต่น้ำมันของยี่ห้อนั้นจะดีที่สุด นะครับเพราะว่าส่วนผสมของน้ำมันแต่ละยี่ห้อเนี่ยต่อให้เป็นโซฮอล์91โซฮอล์95 E20 E85 ส่วนผสมเขาก็ไม่เหมือนกัน นะครับ โอเค ส่งงานครับขอบคุณมาก